โอเคครับ กลับมาที่ part สาม Error Identification โอเน็ต ม หก ข้อ แปดสิบหก ถึงข้อสุดท้ายข้อ เก้าสิบ นะครับ เรามาดูข้อ แปดสิบหก กันเลยนะครับ อย่าลืมว่านะเวลาทำข้อสอบ Error Ident เนาะพยายามเช็ค tense เช็ค word order เช็ค word class นะครับ สุดท้ายค่อยเช็ค meaning นะครับ ทีนี้เราดูลองเช็ค tense ก่อนนะครับ ตัวที่มาแล้วให้เราเห็น tense เลยเนี่ยนะตัวที่ถูกต้องก็คือตัวที่อยู่นอกเส้นใต้ใช่ไหมแล้วเราเห็น tense ก็คือคำว่า match นะครับ match นะทีนี้พอคำว่า match เนี่ยมันเป็น match แบบเนี้ยนะครับ ตามหลังประธาน they เนี่ยนะครับใช้ match ตัวนี้ match นี้ก็ต้องเป็น present tense นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น present tense เป็น present tense นั้นพอมันเป็น present tense เนี่ยเราลองเช็คแต่ละตัวเนี่ยนะครับ เราลองดู แต่จริงๆแล้วมันเห็นชัดอยู่แล้วว่ามีตัวหนึ่งที่ผิดชัดๆเลย คือขัดแย้งกับ present tense แน่นอนคือข้อหนึ่งคือ those were นะครับ คือ those were นี่คือผิดเลยนั้นเราเตรียม option ข้อหนึ่งขึ้นมาดูไว้ได้เลยครับนะครับแต่เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นเราดูข้อ สองนิดนึงเช็ค word order ก่อนนะ word order เนี่ย shoes ข้างหน้า shoe มี beautiful เป็น adjective โอเคนะครับ shoe เติม s โอเคนะครับ several เป็นจำนวนนะ เป็น determiners นะครับ เป็น quantifiers เป็นตัวบอกจำนวนนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ เรียงแบบนี้ determiners หรือ quantifier นะครับก่อน แล้วก็มี adjective อยู่ตรงกลาง แล้วก็มี noun อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ สอง ผ่านนะครับ word order ผ่าน in the shop windows โอเค and นะครับ and ตรงนี้เราเห็น and and ตรงนี้เป็น conjunction นะครับ เพราะข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าประโยคด้านหน้ามี comma อยู่นะนั้นตรงนี้เป็นเป็น independent clause ทั้งคู่ ประโยคในลักษณะนี้เราเรียกว่า compound นะครับ เราเรียกว่า compound คือรวมเอา independent clause สอง clause มาอยู่ด้วยกันนะครับ and they all match your นะ your new handbag ก็ your ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็น uh, possessive adjective นะเป็น possessive adjective uh, your new handbag นะครับ วางไว้หน้าอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา new เป็น adjective handbag เป็น noun นะครับ your ก็เป็น possessive adjective นะเป็น determiners แบบหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในลักษณะนี้ได้นั้นข้อนี้จริงๆแล้วชัดเลยคือ those were นั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น present tense แต่ those were เป็น past tense ขัดกันแน่นอนนะครับนั้นดึง option ขึ้นมาดู option ตัวไหนที่ไม่ใช่ present tense ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ข้อ D เนี่ยตัดทิ้งนะครับ ข้อ ข้อ B เนี่ยตัดทิ้งนะครับเป็น future เหลือข้อ A กับข้อ C นะครับ เป็น there are กับ they have been นั้นดูดีๆนะครับ there are แปลว่ามี <laughs> there are แปลว่ามี คนละอันนะนะครับ แต่ they have been ก็คือว่าพวกเขานั้นอยู่เป็นไปแล้วนะ have been คือเป็นไปแล้วหรืออยู่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ถ้าเราจะดู meaning ก็คือมันก็ควรจะต้องมีใช่ไหมเป็น there are several beautiful shoes มีรองเท้าสวยๆเนี่ยหลายคู่เลย in the shop windows ในตู้โชว์ของร้านนะครับ และใช่ไหม they they all match your new handbag และมันก็เข้ากันได้ดีกับอะไรครับ กระเป๋าถือใบใหม่ของคุณด้วยเห็นไหมนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ there are นะครับ ที่แปลว่ามีนั่นเองนะครับ ข้อ แปดสิบหก ข้อ หนึ่ง ผิดเนาะแล้วก็ข้อที่ถูกก็คือ options A นะครับ ข้อ แปดสิบเจ็ด นะครับโจทย์บอกว่า the sightseers were too fascinated by painting on the wall of the temple that they asked to stay longer นะครับ ข้อนี้นะครับลองเช็คทีละอันเอ่อเช็ค tense ก่อนนะเช็ค tense ก่อน เราจะเห็นว่าตัวที่เป็น tense แน่นอนแล้วคือ ask นะครับ ask เนี่ยเป็น past tense แน่นอนงั้นข้อนี้เป็น past tense ข้อนี้เป็น past tense นะครับงั้นตรงข้างหน้าเนี่ย the sightseers นะครับ were เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช่ไหมครับ เพราะว่า sightseers มีหลายคนเป็น plural ใช้ verb to be were ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับข้างหลังเนี่ยเราไม่ต้องดู to เราดูตัวที่มันเป็น past participle ก่อนก็คือ fascinated ก็คือถูกดึงดูดใจใช่ไหม ตรงนี้เป็นลักษณะของ passive voice แล้วก็ fascinated เนี่ยนะครับโอเคไม่มีปัญหา แต่ตัวที่มีปัญหาคือ too นะครับ too ตัวนี้แปลว่าเกินไป เวลาเราไล่ degree เนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรครับ มันจะมี enough ใช่ไหมครับ พอแล้วนะมี so ที่แปลว่ามากใช่ไหมครับ แล้วก็มีมี very ก็แปลว่ามากใช่ไหมอ่า very very ก็แปลว่ามากเหมือนกัน แต่ too เนี่ยเป็นอะไรที่มากเกินไปนะมากเกินไปนั้นตรงนี้มันไม่ควรจะเป็นเออ the sightseers ก็คือ tourist นั่นเองนะครับนะ tourist เนี่ยเขาถูกดึงดูดใจนะรู้สึกดึงดูดรู้สึกแบบแหมประทับใจรู้สึกว่าถูกดึงดูดใจโดยเรื่องโดยอะไร โดยภาพภาพวาดภาพเขียนบน the wall of the temple อ่าลองเช็คข้อ สามนิดนึงนะครับ word order โอเค บนกำแพงกำแพงที่ไหน of the temple นะครับกำแพงของวัดนะโอเค ไม่มีปัญหานะครับ uh, that they asked to stay longer นะครับ uh, ask บอกแล้วว่าเมื่อกี้เราก็เพิ่งผ่านตัวนี้มาใช่ไหมครับ ask เนี่ย จะต้องตามด้วยแผน ขอว่าขอทำแผนอะไรนะแผนก็คือเป็น to stay longer ก็คือเป็น to infinitive นะงั้นข้อ สี่ เนี่ยตามด้วย to stay โอเค ไม่มีปัญหานะครับ ก็ข้อ สี่ ก็ผ่าน ข้อ สาม ก็ผ่านงั้นข้อ สอง เนี่ยแหละผิดนะครับ ดึง options ข้อ สอง ขึ้นมาดู options ข้อ สอง มี fascinated กับ fascinating fascinating นี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่า fascinating เนี่ยแปลว่าน่าดึงดูดใจนะครับ น่าดึงดูดใจ ถ้าบอกว่า fascinating painting เนี่ยโอเคนะครับ fascinating paintings อย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยโอเคนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคใช่ไหมคือภาพเขียนการการเขียนการวาดที่น่าดึงดูดใจเนี่ยโอเคครับ แต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกควรจะต้องเป็น past participle ฉะนั้นเราตัดข้อ C ทิ้ง ข้อ D ทิ้งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของ degree เนี่ยควรจะเป็น so นะครับนะควรจะเป็น so นั้นก็เป็นข้อ B boy นั่นเองนะครับ ข้อ แปดสิบเจ็ด เลยข้อ สองเนี่ยผิดนะครับ too fascinated เนี่ยผิดแก้ไขโดย options B ก็คือ so fascinated นะครับ so fascinated รู้สึกรู้สึกว่าถูกดึงดูดใจมากๆ รู้สึกประทับใจมากๆ รู้สึกว้าวมากๆ อย่างเงี้ยนะครับนะแต่หน้าไม่ร้าวนะนะอันนี้นะครับ ข้อ แปดสิบแปด เลย แปดสิบแปด because the rising cost of living นะครับ many parents have to take extra jobs and do not have enough time to be with their children อันนี้เนี่ยนะครับลองเช็คดูก่อนนะลองเช็คดูก่อน because เนี่ยแปลว่าเพราะว่าใช่ไหมครับ แปลว่าเพราะว่า เพราะว่าเอ่อเอ่ออะไรนะ the rising cost ก็คือค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยมันทำให้อะไรทำให้ many parents ก็คือผู้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยหลายคนเลยจำเป็นต้องใช่ไหม have to ตรงนี้เราเห็น verb ละ เราเห็น tense ละนะฮะเราฉะนั้นเราเช็ค tense ก่อนเลย ว่า tense เนี่ยเป็น present tense นะครับ Take extra jobs extra jobs ก็คืองานพิเศษนั่นเองนะครับ have to ตามด้วย take ตัวนี้เป็นเป็น infinitive ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ extra ก็เป็น adjective ขยาย jobs เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็โอเคงั้นข้อ สอง ผ่านนะครับ and do not have enough time เมื่อกี้เราคุยกันใช่ไหม adverb ที่บอกว่าพอไม่พอมากน้อยอะไรเงี้ยนะครับงั้น enough เนี่ยพอนะ do not have enough time ก็คือไม่มีเวลามากพอนะงั้น enough time เนี่ยโอเคนะครับ ผ่าน word, word order ผ่าน to be with their children ไม่มีเวลามากพอสำหรับแผน เห็นไหมครับ แผนการเนี่ยจะต้องเป็น to แล้วก็ infinitive To be with their children นะนั้นตรงเนี้ย to be เป็น to infinitive กับ be เนี่ยโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาฉะนั้น สอง สาม สี่เนี่ยถูก ข้อที่มีปัญหาก็คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่มีปัญหาก็คือข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าบอกว่า ถ้าบอกว่า because เนี่ยนะครับ because เนี่ยตรงเนี้ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เราจะเห็นตัวใบ้เลยก็คือตัวคอมมาตัวนี้ครับ มันกระติ๋วหลิวตรงนี้นะครับนะตัวคอมมาเนี่ยเอาพอพอเป็นเน้นอย่างนี้ยิ่งไม่เห็นเลยเนาะเอาใหม่ตัวคอมมานะครับคอมมาเนี่ยมันเป็นตัวบอกเรานะครับว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นแค่ phrase เท่านั้นเองนะครับ เป็นแค่ phrase เท่านั้นเอง phrase คืออะไรก็คือกลุ่มคำนั่นเองนะครับ เป็นแค่ phrase เท่านั้นเอง ส่วน clause เนี่ยมันอยู่ด้านหลัง comma นะเราจะเห็นว่า many parents have to เนี่ยเราเห็น subject นะครับก็คือ parents เราเห็น have to เนี่ยเป็น predicate นะครับ แล้วก็ and เป็นตัวเชื่อมเป็น conjunction conjunction อะไร conjunction เชื่อมระหว่าง do not have เห็นไหมครับ กับ I have to have to ข้างหน้าเนี่ยกับ do not have ข้างหลังเนี่ยเราใช้ and เชื่อมนั้น and เป็น conjunction เชื่อมในลักษณะแบบนี้ได้นะครับเชื่อม verb phrase สองอันเข้าด้วยกันนะครับนั้นข้างหน้าเนี่ยแหละที่ผิด because เนี่ยแหละที่ผิด เพราะ because เป็น conjunction จะต้องตามด้วย clause นะครับ ต้องตามด้วย clause แต่บังเอิญว่าไอ้ตรง the rising cost of living เนี่ยมันเป็นแค่ phrase เองทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นแค่ phrase เพราะว่า living เนี่ยเป็นคำนาม ตามหลัง preposition of นะนามตามหลัง preposition ไม่มีปัญหานะครับ cost เนี่ยเป็นนาม rising เป็น adjective นะครับแล้วก็ the นะเป็น article เรียงแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับนั้นตรงนี้เป็นแค่กลุ่มคำเองนะฮะเป็นกลุ่มคำเอง มันไม่มี predicate นั้นมันมันเป็น clause ไม่ได้ใช่ไหมไม่มี verb เลยนั้นเราจะใช้ because นำหน้าไม่ได้ ถ้าเป็น because of อะโอเคครับอ่าถ้าเป็น because of นะครับโอเค เพราะเรารู้ว่า because of เนี่ย of เป็น preposition ใช่ไหมข้างหลัง of เนี่ยเป็นคำนามได้ไม่มีปัญหา เป็น noun phrase ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าตรงนี้มันเป็นแค่ because งั้นข้อนี้ผิด เราเลยเลือก options ข้อ หนึ่ง ขึ้นมาดูเลยครับ options ข้อหนึ่งเนี่ยดูก่อนว่าตัวไหนนะตัวไหนที่เป็นตอนนี้เรากำลังหาอะไร เรากำลังหา preposition นะครับ เรากำลังหา preposition นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องการก็คือ preposition นั่นเอง แต่ว่าพอเรา เอา options ของข้อ หนึ่ง ขึ้นมาดูเนี่ย เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็น preposition หมดเลย ฉะนั้นในเมื่อมันเป็นคลาสเดียวกันนะครับ เราก็ต้องพิจารณาที่ meaning แล้วล่ะนะครับ ตัวของ ออข้อ D dog เนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนไป D dog ข้อ A กับข้อ C เนี่ยตัดก่อนได้เลยนะครับ ข้อ A กับข้อ C เนี่ยตัดก่อนได้เลย เนื่องจากว่าคำว่า despite กับ regardless of เนี่ยมันความหมายเดียวกันนะครับงั้นถ้าความหมายเดียวกันเนี่ยนะข้อที่ถูกต้องมันควรมีข้อเดียวใช่ไหม <laughs> งั้นก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะความหมายเหมือนกัน despite กับ regardless of นะครับ ก็ตัดทิ้ง A C ตัดทิ้ง เหลือ B กับ D ทีนี้ดูความหมายแล้วครับ due to เนี่ยมันแปลว่าเนื่องจากนะครับ แปลว่าเนื่องจาก in addition to ก็คือนอกจากนะครับ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ besides นะครับ besides นะครับ นอกจากนะ นั้นถ้าเราจะใส่ตรงนี้มันควรจะต้องเนื่องจากจริงไหมครับ เนื่องจาก นั้นตัวที่ข้อที่ถูกก็คือ เอ่อก็คือ due to นั่นเองนะครับ เนื่องจาก นะอันนี้เนี่ยนอกจากนะครับนะตัวนี้ in addition to แล้วก็ besides นะครับมีมีความหมายเดียวกันนั่นคือนอกจาก นะแต่ตรงนี้มันควรจะต้องเป็นเนื่องจากนะเราก็เราก็ตอบข้อ B boy นั่นเองนะครับ อันข้อ แปดสิบแปด เนี่ยข้อ หนึ่ง ผิดนะครับแล้วก็ options B คือคำตอบที่ถูกนะ ไปข้อ แปดสิบเก้า ครับผม อันนี้ค่อนข้างเร็วเนาะ นะครับ ข้อ แปดสิบเก้า เนี่ย เราดูตั้งแต่ต้นมาเขาบอกว่า after giving the title the title ก็คือตำแหน่งนั่นเองนะครับ Miss World นะครับ Miss World uh, the new beauty queen นะครับ ก็คือราชินีแห่งความงามคนใหม่เนี่ยนะครับ made a very impressive speech ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ที่น่าประทับใจนะครับ ซึ่งทำให้ซึ่งเป็นไงครับ ซึ่ง show her intelligence ก็คือซึ่งได้แสดงใช่ไหมซึ่งได้แสดงความเฉลียวฉลาดหรือไหวพริบปฏิภาณของเธอออกมานะครับ ตัวที่ เราควรจะต้องจัดการก่อนก็คือเรื่องของ tense นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เขาใบ้มาแล้วว่าเป็น past tense เนาะ นะครับ เป็น past tense ไม่รู้ละใช้ไม่ได้ใช้นะครับ จะได้ใช้พิจารณาหรือไม่ได้ใช้พิจารณาเนี่ยนะครับ สังเกตไว้ก่อนนะครับเรื่อง tense ฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น past tense made เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหา จริงไหมครับ made ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่า made เป็นช่องสอง นะครับ งั้นข้อสองเนี่ยผ่าน นะครับ ข้อสามเนี่ยมายาวๆแบบนี้นะครับ แล้วปิดท้ายด้วย noun อย่างนี้นะครับ เราเจอมาเยอะแล้วข้างบนเนี่ย มายาวๆสามคำอย่างเงี้ยติดกันแล้วปิดท้ายด้วย noun เนี่ยนี่คือเช็คเรื่องของ noun phrase นั่นเอง ซึ่ง noun phrase มันก็ต้องลงท้ายด้วย noun ใช่ไหมในที่นี้ก็คือ speech ก็คือสุนทรพจน์นะครับ uh, impressive เป็น adjective โอเคนะครับ แปลว่าน่าประทับใจนะครับ very เนี่ยเป็น adverb ขยาย impressive อีกทีหนึ่งวางไว้หน้า impressive ก็โอเคงั้นข้อนี้เนี่ย word class ก็ถูก word order ก็ถูกนะครับงั้นข้อ สาม ผ่านไม่มีปัญหาอะไร ด้านหน้าก็เป็น a เป็น article ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ uh, which ตรงนี้ เป็น relative pronoun นะครับ ซึ่ง relative pronoun เนี่ยมันจะทำหน้าที่เชื่อม clause ข้างหน้ากับ clause ข้างหลังใช่ไหมงั้น clause ข้างหลังมันคือ show เนี่ยเป็น verb แน่นอนนะครับ her intelligence ก็คืออความเฉลียวฉลาดเนี่ย โอเค เป็นหนึ่ง clause ข้างหลังเนี่ยมี predicate ละนะครับงั้น which เนี่ยต้องมีตัวที่มันแทนได้นะ มันต้องมี antecedent ก็คือมีตัวก่อนหน้ามันนะครับ งั้นถ้ามันเป็น relative pronoun ตัวก่อนหน้ามันก็ต้องคือ speech นั่นเอง ซึ่ง speech ไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์ งั้นเราใช้ relative pronoun ที่เป็น which ได้ไม่มีปัญหาอะไร งั้นข้อ สอง ผ่าน ข้อ สาม ผ่าน ข้อ สี่ ผ่าน มีปัญหาก็คือข้อหนึ่งนี่แหละครับ ข้อหนึ่งเนี่ยแหละนะครับที่มีปัญหาแล้วมีปัญหาในเรื่องของความหมายนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับตำแหน่งหรือ title Miss World เนี่ยนะครับ ต้องเป็นตำแหน่งที่ถูก คือที่ที่ Beauty Queen คนนี้เขาได้รับมานะครับ แต่ว่าไอ้คำว่า after giving เนี่ย นะดูเผินๆมันดูมันถูก after เป็น preposition ตามด้วย giving ที่เป็นคำนามที่เป็น gerund ใช่ไหมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าลองแปลเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีครับ นะถ้าลองแปลเนี่ยมันจะคือว่าหลังจากการมอบใช่ไหม <laughs> given การให้ตำแหน่ง Miss World the new beauty queen new beauty queen เนี่ยก็คือ Miss World นั่นเองนะครับ นั้น Miss World เขาจะไปให้ตำแหน่งใครไม่ได้ใช่ไหมเขาต้องได้รับตำแหน่งนี้มานะครับงั้นถ้าบอกว่าได้รับตำแหน่งนี้มาเนี่ยคุณจะบอกว่า after giving เนี่ยไม่ใช่ละนะครับ ตรงนี้ควรจะต้องทำให้เป็น passive นะครับ นั้นการทำให้เป็น passive ก็คือ after เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเพราะเป็น preposition ใช่ไหมครับ verb คือ giving ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น passive มันจะต้องมี verb to be ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ ing ไปที่ verb to be เพื่อทำให้เป็น gerund นะครับ แล้วก็ verb to be ที่เป็น passive ต้องตามด้วย verb สามฉะนั้น verb giving เนี่ยถอยเป็น infinitive ก็คือ give ใส่ทำให้เป็น verb สาม ก็คือ given นั่นเองนะครับ after being given ตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าหลังจากได้รับเห็นไหมหลังจากได้รับนะครับ อันก็คืออตรงข้ามกับให้อ่ะก็คือได้จริงไหมนั้น ตรงนี้เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยผิดนะครับ แล้วเมื่อเราไปดู options ของข้อหนึ่งเนี่ยรื้อขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีข้อหนึ่งที่ตรงกับที่เราเขียนไว้เลยก็คือ after being given นะครับ by giving ก็ยังให้ความหมายเดิมก็คือให้นะก็คือ Miss World เนี่ยไปให้ตำแหน่งคนอื่นนะครับ ข้อ B นี่น่าจะพิมพ์ผิดเนาะน่าจะเป็น until นะครับนะจนกว่าจะให้นะครับจนกว่าจนถึงวันให้อะไรเงี้ย until giving ก็ไม่น่าใช่นะครับ uh, as long as given ก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับงั้นก็ข้อ หนึ่งเนี่ยผิดนะครับ after giving เนี่ยผิด แก้ไขโดย uh, options D after being given ซึ่งตรงกับที่เราได้เขียนไว้นะครับงั้นข้อ แปดสิบเก้า ก็ตอบข้อ D dog นั่นเองนะครับ ข้อ เก้าสิบแป๊บเป็นข้อสุดท้ายของ part สาม error identification นะครับ เราลองดูก่อนเนาะว่า ตรงไหนที่เป็น tense แล้วน่าจะให้ไอเดียเราเรื่อง tense ได้เอามาพอใช้ได้นะครับ เออปรากฏว่าไม่มี นะครับไม่มี ไม่มีบอกนะครับ เพราะว่าทุกอันนี่ที่มันบ่งบอก tense ได้เนี่ยมันเป็นขีดเส้นหมดเลย เนาะมันเป็นขีดเส้นหมดเลย นั้นนี่ก็จะเป็นอะไรดี อ้าวเราลองดูแกะไปทีละอันก่อนแล้วกันนะครับ discussion in the meeting ก็คือการปรึกษาหารือกันในงานประชุมเนี่ย to be held next week นะครับ จะถูกจัดขึ้นนะครับนะตรงนี้ก็คือเป็นช่อง สาม ของ hold นั่นเอง นั้นเป็นตรงนี้เป็น to be นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb สามเนี่ย ก็เป็น passive voice ก็คือหมายความว่าถูกจัดขึ้น นะการปรึกษาหารือเนี่ยถูกจัดขึ้นในสัปดาห์ ถัดไปเนี่ยนะครับ นั้นตรงนี้ถูกไม่มีปัญหาอะไร ข้อ หนึ่ง ผ่านนะครับ Will focus on ideas นะครับ will focus on ideas นะจะพุ่งเป้าไปที่แนวคิด นะแนวคิด นะครับ แนวคิดที่อะไร concerns โอ้อันนี้ชัดแล้วครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ชัดแล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ideas ตรงนี้นะครับ เติม s เห็นไหม เราจะเห็นว่า idea เติม s นั้นถึงแม้ว่า concern เนี่ยจะเป็น verb แท้ก็จะก็ตาม ก็ไม่สามารถเติม s ได้อยู่แล้วนั้นก็ผิด นะครับ ก็ผิด นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในกรณีแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย concern ตรงนี้มันเป็นไอเดียที่ขยายอขอโทษ มันเป็นข้อความที่ใช้ขยายคำว่าไอเดียนั่นเอง นับตั้งแต่ concerns the distribution of the department budget เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวขยายว่าไอเดียเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ทีนี้ตัวขยายเนี่ยมันจะเป็น verb อย่างเงี้ยไม่ใช่นะแน่นอนละ <laughs> มันไม่ใช่ verb แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ verb แน่นอน verb ที่จริงที่แท้ก็คือ will focus นั่นเองนะครับงั้นข้อสองเนี่ยผ่าน ตัวที่ติดก็คือข้อสามนะครับ ตัวที่ติดก็คือข้อสาม concern ตัวนี้เป็นตัวขยาย ideas ว่า ideas เนี่ยมันเป็นห่วงนะครับ หรือไอเดียเนี้ยมันพูดหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องก็คือ the distribution of the department budget การกระจายใช่ไหมครับ distribution การกระจายของอะไรของ the department budget ก็คืองบประมาณของแผนกนะครับนั้น concern ตัวนี้ผิดแน่นอนนะผิดแน่นอน เราก็ดึง option ข้อ สาม มาดูเลยครับ ดึง option ข้อ สาม มาดูเลยเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อะไรที่เป็นเอ่อเป็น verb ที่เติม s <laughs> หรือเป็นช่องหนึ่งของพวกเอกพจน์ตัดทิ้งไปได้ก่อนเลยนะครับ ข้อ C เนี่ยตัดทิ้งไปได้ก่อนเลยนะครับ passive เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ passive ไม่ใช่แน่นอน to be concerned เนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ จะถูกเก็บมาคิดเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับนั้นก็ตัดข้อ C ตัดข้อ D นะครับ ทีนี้วัดกันที่ concern concerned ตัวนี้นะครับกับ concerning ละนะครับ ซึ่ง concern ข้อ B เนี่ยในลักษณะของการต่อท้ายไอเดียอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องเป็น passive voice นะจะต้องเป็น passive voice ซึ่งก็จะให้ความหมายเดียวกับข้อ D อีกนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อ B D ความหมายซ้ำกันนะครับ เพียงแต่อยู่ในรูปของฟอร์มที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แต่ความหมายเหมือนกันนะ แต่ข้อ C เนี่ยนะครับกับข้อ A เนี่ยความหมายเหมือนกันแต่อยู่ในฟอร์มที่ต่างกัน แต่ทีนี้อย่างที่เราคุยกันเลยไหมว่ายังไงก็เป็น is concerning ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นแค่ concerning อย่างเดียวนะครับ เป็นแค่ concerning อย่างเดียว นั้นก็ตอบข้อ A นะทำไมหลายคนอาจจะตามไม่ทันว่าทำไมถึงเป็น is concerning ไม่ได้เพราะว่า ideas มันเติม s นะครับนะมันมี s อย่างเงี้ย มันตามด้วย is ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนั้นเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ จริงๆแล้วประโยคนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ เรื่องเรื่องของข้อสามเนี่ย มันเป็นเรื่องของการทำ relative clause นะครับ เป็น relative clause ที่ละประธานนะครับ ละละคือไม่ใช่ละประธานสิ ละตัว relative pronoun นะครับ จริงๆแล้วประโยคนี้เราสามารถเขียนได้เต็มๆไว้เลยว่า on ideas which นะครับ Which นะ are concerning นะครับ which are concerning the distribution of the department budget นะตรงนี้เขาย่อนะครับพิมพ์ concerning ผิดตกไปอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาย่อย่อด้วยการอะไร ย่อด้วยการที่จริงๆ which มันเป็น relative แทน ideas นะครับ เราใช้ are เนี่ยถูกต้องเพราะว่า ideas มีหลาย ideas นะครับ เราใช้ concerning เนี่ยโอเคนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้ถ้าเราจะตัดนะครับ เราจะตัดเนี่ย เราก็ตัด which ได้นะครับ เราตัด are ได้นะครับ แล้วเราก็เหลือแค่ concerning ไว้เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงตัดได้นะกฎของการทำ relative pronoun เนี่ย ตรงนี้นะครับ เราตัดได้เนื่องจาก ideas เนี่ย มันเป็น object อะครับนะเนื่องจาก idea เป็นกรรมอะครับนะ ideas เนี่ยเป็นกรรมของ on เห็นไหมครับอ่าเป็นกรรมนะครับ เป็นกรรมของบุพบท on นะครับนะนั้นเราสามารถที่จะตัด relative pronoun ได้ อันนี้เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นกติกาพื้นฐานนะครับของการใช้ relative pronoun เลยนะครับอันในเมื่อมันเป็นกรรมเนี่ยเราสามารถตัด relative pronoun ได้นะครับ แล้วก็ตัด are ไปได้เลยนะครับ ตัด are ได้เลยนะครับ แล้วก็คงเหลือไว้แค่ตัว concerning ซึ่งทำหน้าที่เป็น adjective อยู่แล้วนะครับนะเป็น adjective อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น adjective ที่เรียกว่า present participles นะครับ present participle นั้นก็ข้อนี้ก็กระจ่างละนะครับว่าเราใช้ concerning ตัวเดียวเพราะอะไรนะครับผมงั้นข้อ เก้าสิบ เนี่ยสรุปว่าข้อ สาม ผิดแล้วก็ตอบแก้ไขด้วย option A นั่นเอง concerning ครับผม ก็ยังไงก็ขอให้น้องๆม .หก นะครับ โชคดีในการสอบ โอเน็ต นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่พยายามที่จะช่วยเป็นทางเลือกให้น้องๆนะครับ ว่ามานั่งดูเฉลยข้อสอบเป็นแนวทางนะครับ ดูเทคนิควิธีคิดว่าเออเราจะทำยังไงนะครับ บางช่วงอาจจะมีเสียงเสียงขาดขาดหายหายไปบ้างนะครับ เนื่องจากทำคลิปยาวเลย บางช่วงอาจจะมีเป็นง่วงง่วงนอนนอนบ้างอะไรครับมึนๆเบอร์เบอร์บ้างนะครับ ก็ตรงไหนถ้าผิดพลาดบกพร่องไปก็ขออภัยแล้วก็ก็ขอให้น้องๆคอมเมนต์มานะครับ ว่าตรงไหนที่ตรงนั้นยังไม่เข้าใจตรงนี้ยังไม่เข้าใจเลยนะครับอขอมาได้เลยนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเพจเตรียมสอบอังกฤษครับผมขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบครับ สวัสดีครับ